สวัสดีครับ วันนี้ก็สิบหกครับ
ให้พ่อ
สี่สองสองครับ โดนไม่เต็มเท่าไหร่ ถ้าโดนเต็มๆจะเยอะกว่านี้ครับ ฉลองนิดหน่อย ซื้อ เค เอฟ ซี มาให้เด็กๆเขากินครับ กินกันใหญ่ แถมไปเซเว่นด้วย ซื้อให้ลูกกิน นี่ครับ นิดๆหน่อยๆครับ บอกๆ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะแจก แต่ในตอนนี้มันไม่ถูกครับ ดูแค่โต๊ด ห้าสิบบาท นิดหน่อยครับ อืม คนนี้อิ่มแล้ว แต่คนนี้กินต่อ
กินอิ่มยังอ่ะลูก ฮะแม่กินอิ่มยัง
อ๋อ กิน เค เอฟ ซี ครับ นิดหน่อยครับ
ไม่เป็นไรไม่มีเสียงหรอก เชิญด่าให้ตามสบายเลย
ส่วนเราจวดครับ จวดอย่างเดียว อืม อวดใหญ่ กินนิดหน่อยครับ
ปืนยิงมันนิดหน่อย
ธรรมดาครับ ถูก ถูกก็ต้องฉลอง ถูกกินก็หงอยไป กินมาม่าไป ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ